ร้านอาหารสองร้านมีปัจจัยนานับประการที่จะทำให้เกิดปริมาณยอดขายที่แตกต่างกันได้ครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องของแก๊สเฮ้ยทำไมอ่ะมันเกี่ยวยังไงครับดูตัวอย่างสมมุติยืนผัดข้าวกันโครมโครมสองร้านครับออเดอร์เยอะทั้งคู่ร้านหนึ่งสามารถคำนวณได้ว่าอีกกี่กระทะแก๊สจะหมดสำรองเอาไว้เลยผัดต่อได้เลยอีกร้านหนึ่งเฮ้ยแก๊สหมดไม่รู้ตัวสั่งไม่ทันแล้วกว่าจะมาส่งต้องยกเลิกออเดอร์ลูกค้าเสียโอกาสเสียใจที่ไม่ได้ใช้เครื่องนี้ <laughs> เครื่องอะไรอ่ะ ไปนครนายกไปเที่ยวน้ำตกกันซะที่ไหนแล้วไปนี่วิทยาลัยเทคนิคนครนายก
ฐานวัดปริมาณแก๊ซหุงต้มอัจฉริยะครับ
ไอเดียก็คือเราอะไปร้านอาหาร เรากำลังสั่งอาหารอยู่เนี้ยแล้วแก๊สมันหมด
กว่าแก๊สจะมาส่งต่ำๆก็ สิบถึงยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง
บางทีเราหิวเงี้ยครับ เอ๊ะทำไมเราไม่ทำนวัตกรรมที่มาช่วยแบบไม่ต้องมารอตอนแก๊สหมด ให้แก๊สวิ่งมาส่งเลย
เราสามารถรู้ปริมาณแก๊สสามารถรู้ว่าแก๊สรั่วได้ไหมสามารถเปิดปิดวาล์วได้เรามองเห็นปัญหาของแบบว่าร้านอาหารที่เขาจะเสียโอกาสและรายได้ในเวลาที่แบบว่ามีลูกค้าเข้ามาแล้วดันแก๊สหมดอย่างเงี้ยครับ
คือนครนายกเนี่ยถ้าเกิดให้พูดถึงเรื่องท่องเที่ยวในตัวเลือกมากมายหลากหลายนะครับเสาร์อาทิตย์ไปแวะไปกันได้แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงอาชีวะแล้วจะไม่นึกถึงอิเล็กทรอนิกส์ของวิทยาลัยเทคนิคนครนายกเนี่ยคงไม่ได้นะครับใช่ไหมครับอาจารย์เราอยู่ที่ไหนครับ
วิทยาลัยเทคนิคนครนายกครับที่ตั้งนะครับหนึ่งหนึ่งหกหมู่หนึ่งตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับเด็กของนครนายกเราเนี่ยนะครับพื้นฐานเขาเนี่ยที่บ้านเขาจะเป็นทำนาทำไร่แล้วเขาจะมีความตั้งใจในการที่จะมาเรียนในสาขาที่เขาชื่นชอบอย่างอิเล็กทรอนิกส์เราเปิดตั้งแต่ปวช ปวส ถึงระดับปริญญาตรีนะครับก็คือสามระดับด้วยกันถ้าพูดถึงอิเล็กทรอนิกส์ในอาชีวศึกษาเนี่ยต้องวิทยาลัยเทคนิคนครนายกที่เดียวเป็น node ศูนย์กลางในการที่จะพัฒนาทั้งครูทั้งเด็กนะครับทางด้านวิชาการของอิเล็กทรอนิกส์ครับเปิดโอกาสให้เด็กๆลูกๆเราเนี่ยไปสู่ลู่ของการแข่งขันนะครับหรือว่าเปิดสนามเนี่ยต่างๆโดยการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในระดับจังหวัดหรือว่าไปสู่ระดับภาคระดับชาติในมีบางส่วนเนี่ยนะครับไปถึงขนาดทำวิจัยของวชเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจำหน่ายก็มีเราสนับสนุนทางด้านของงบประมาณทางด้านของสถานที่อาคารและก็เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อจะมา support แนวคิดของนักเรียนที่เขาเรียนมาแล้วมาใช้ในการแก้ปัญหาเขาก็สามารถที่จะคิดค้นประดิษฐ์ตรงนี้นะครับได้
สมมุติว่าไม่รู้จักกับการเรียนในสายอาชีพเลยแล้วก็เพิ่งจะมาเปิดรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็จู่ๆก็มีคนมาพูดถึงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยภาควิชาเนี่ยเขาเขาเรียนอะไรกันครับอาจารย์
คำว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ การใช้แอปพลิเคชันต่างๆ โทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้ครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องโทรศัพท์มือถือ เกี่ยวกับทีวี เกี่ยวกับวิทยุ อาจจะมีสัมพันธ์ในส่วนของยานยนต์อัจฉริยะด้วย การติดตั้งจานดาวเทียมอะไรเงี้ยครอบคลุมอิเล็กทรอนิกส์หมดเลย นอกจากนี้เราก็จะเรียนในส่วนของแขนกลด้วยที่จะไปครอบคลุมในส่วนของภาคอุตสาหกรรม ควบคุมการ control ในส่วนของมอเตอร์ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ในภาคอุตสาหกรรม
แค่ฟังก็อยากเรียนแล้วดูต่อยอดได้มากมายหลากหลายไปสู่นวัตกรรมที่ไม่รู้จบจริงๆเลยนะครับภาควิชานี้เนี่ยก่อนจะไปดูกับนวัตกรรมหลักครับเราไปดูผลงานชิ้นอื่นๆที่น้องๆที่นี่ประดิษฐ์กันขึ้นมาก่อนครับ
เครื่องเขย่าเลือดกึ่งอัตโนมัติครับ
ไอเดียคือมาจากตอนเราไปบริจาคเลือดครับ แต่ก่อนเขาจะเจาะเลือดเราแล้วเขาก็จะเอาห้อยไว้เฉยๆครับ ก็คือแบบบางทีเลือดมันก็แข็งตัวเลือดบางทีมันก็ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยคิดค้นเจาะไปด้วยเขย่าไปด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ให้เลือดมันแข็งตัว เพื่อที่ให้เลือดมันผสมให้มันเข้ากันอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ
หลักการทำงานเป็นไงครับเนี่ย
เราจะทำการเปิดเครื่องทางด้านเครื่องครับทำการเจาะเลือดครับ แล้วก็นำถุงเลือดมาวางไว้ภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้นะ
หลักๆของตัวนี้จะใช้ระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ในการเขียนโปรแกรมสั่งส่วนต่างๆ อย่างเช่นพวกระบบเขย่าจะเป็นมอเตอร์นะครับเขย่าด้วย O-ring หรือว่าใช้สายพาน ตัววัดน้ำหนักก็จะเป็น load cell
แล้วเราก็จะทำการกดปุ่ม Start ทางหน้าเครื่องนะครับ เราจะมีไฟ แอล อี ดี สีเขียวครับ คอยโชว์ว่าเครื่องกำลังทำงานปกตินั่นเองครับ เครื่องก็จะทำการเจาะด้วยแล้วก็เขย่าไปด้วยไปมาเพื่อที่จะให้เลือดผสมเข้ากับสารที่อยู่ในถุงนะครับ แล้วก็จะแสดงค่ามายังจอ แอล ซี ดี ทางด้านหน้าเครื่องครับ หากเลือดถึงค่าปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับ คืออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ เครื่องจะทำการส่งเสียงเตือน แจ้งให้พยาบาลทราบว่าตอนนี้เตียงนี้หมายเลขนี้นะครับทำการเจาะเลือดเสร็จแล้ว เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับทำการกดปุ่ม stop ทางหน้าเครื่องนะครับ เพื่อให้เครื่องหยุดการทำงานนะครับ ถ้าเครื่องหยุดการทำงานนะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี สีแดงนะครับ โชว์เพื่อแสดงให้ทราบว่าเครื่องหยุดทำงานแล้วนั่นเองครับ
โอ้โหแจ๋วไปเลยแต่คงจะมีแต่เครื่องมือการแพทย์หรือเปล่าไม่มีหรอกไอ้เครื่องที่แบบแบบว่ากดแบบของอร่อยอร่อยหวานหวานออกมาได้อะมีไหมล่ะ
เครื่องกดน้ำหวานกึ่งอัตโนมัติครับ ไอเดียมาจากป้าที่ขายพวกแก้วน้ำข้างทางครับ น้ำชงน้ำเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆ หรืออะไรประมาณนี้ครับ มันมีความไม่สะอาดแล้วก็มีความไม่เที่ยงตรง การที่แบบเราสัมผัสมากเกินไปครับ อย่างเช่น เราชงกวนใส่หม้อเสร็จเทใส่โหลอะไรพวกนี้ครับ ตักน้ำแข็งใส่แก้วมันก็ยังมีการสัมผัสครับ แล้วพอเทออกไปมีการสัมผัสอีก ก็เลยคิดค้นเครื่องนี้มาที่ลดการสัมผัสให้น้อยลงครับ
เบื้องต้นนะครับก็เราเป็นระบบขายนะเนาะพี่เป็นเครื่องขายก็คือว่าเราเนี่ยจะรับเฉพาะเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญโดยที่เราเนี่ยจะต้องเป็นคนตักน้ำแข็งใส่แก้วก่อนจึงกลายเป็นคำว่ากึ่งอัตโนมัติพอเราหยอดเหรียญไปปั๊บเนี่ยเราก็เลือกว่าเราจะเอาน้ำที่หนึ่งหรือน้ำที่สองอ่ะ
นะครับ
หยอดเหรียญเลยครับปุ๊บ เมื่อเราหยอดเหรียญไปแล้วตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับพอเราแก้ววาง มันมีน้ำหนักและมีแก้ววางอยู่นะครับก็จะมี load cell และเซ็นเซอร์อินฟราเรดในการตรวจจับว่ามันมีน้ำหนักและมีแก้ววางอยู่ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าเราสามารถกดได้แล้วคราวนี้เราก็กดเลือกน้ำนะครับพี่สมมติเราจะเอาถังด้านขวานะครับเรากดปุ่มที่สองเมื่อเรากดปุ่มเลือกปุ๊บปั๊มน้ำที่อยู่ด้านในนะครับจะดูดน้ำจากในถัง spare นะครับดูดลงมาที่แก้วเมื่อน้ำหนักถึงน้ำจะเต็มแก้วพอดีและปั๊มจะหยุดนะครับจากนั้นจะมีเสียงปี๊ดดังขึ้น นี่ครับพอน้ำเต็มแก้วเนี่ยเราก็สามารถนำเครื่องดื่มในนี้มาทานได้เลยเป็นการจบการทำงานครับ
แจ๋วครับแจ๋ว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 แต่ยังมีนวัตกรรมที่แจ๋วเหมือนกันอีกที่รอเราอยู่ครับเป็นเกี่ยวกับแก๊สในวันนี้แก๊สมันจะมาเป็นนวัตกรรมได้ไงเขาก็ใช้กันอยู่แล้วทุกวันยันเช้ายันเย็นนะครับเราไปดูค่อยๆค่อยๆดีกว่าค่อยๆทำความรู้จักกับน้องๆที่อยู่เบื้องหลังก่อน
อ๋อก็จะมีคนแรกนะครับหัวหน้าทีมเลยชื่อน้องเกม
เข้าที่ระวังเตรียมตัวไปไม่รู้จะวิ่งทำไมแต่มันดูคึกคืนดีเหมือนกันและสนุกดีเหมือนกันครับ
ทางกลุ่มเขาจะเรียกว่าผู้จัดการ General Base นั่นเองนะครับเพื่อนใช้อะไรได้หมดเลยหยิบอะไรเรียกพี่เกมเอานี่หน่อยไปคุยกับอาจารย์คนนี้ให้หน่อยไปเอานี้หน่อยพี่เกมเขาจะเป็นคนเดิน
ก็สนิทกับอาจารย์สุดแล้วครับแทบทุกคนเลยครับ
เป็นคนพูดเยอะพูดแบบนอกลงนอกเรื่องถามเยอะ
ใช่ครับ
ติดอะไรหน่อยก็จะไม่กล้าตัดสินใจไลน์มาแล้วอาจารย์ครับอยู่ไหนครับผมอย่างนี้คือเขาจะเป็นคนเดียวที่ไม่กล้าตัดสินใจจะถามอาจารย์ตลอด
บางเรื่องครับบางเรื่อง
ผมซื้ออันนี้ได้ไหมผมกินน้ำอันนี้ได้ไหมคือถามทุกเรื่องครับ
แต่
อย่าไปโกหก
ทุกเรื่องก็บอกไป
ส่วนที่สองนะครับในส่วนของน้องนาย นายนี้มีความมั่นใจตัวเองสูงมาก
มั่นใจครับ
ถ้าเขาบอกว่าอันนี้ใช่ต้องใช่ต้องเชื่อเขาถ้าผมขัดบอกว่าอันนี้เปลี่ยนอันนี้เขาก็จะไปหาเหตุผลมา support ผมว่าต้องอันนี้อาจารย์ต้องอันนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
เถียงด้วยเหตุผลดีกว่าครับ
ใช่ป่ะ
แต่ถ้าเกิดเหตุผลมันใช่ผมก็จะสู้ครับ
เป็นคนที่เก่งที่สุดในห้องเลย
ก็ประมาณนั้นครับเก่งสุด
จริง
ยอมรับถึงสุดแล้ว
แต่
คนต่อไปคือสงกรานต์ครับ สงกรานต์นี่คือมือเขียนโปรแกรมอันดับหนึ่งของกลุ่มเลยคือเขาจะมั่นใจในตัวเองมากเขียนโปรแกรมพอเพื่อนบอกว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิเขาก็จะทำในความคิดของเขาก่อนให้เสร็จคือถ้าถ้าไม่ได้ค่อยค่อยไปฟังเพื่อน
มันแบบว่าเราทำเครื่องนะครับเรารู้ในตัวเราเรารู้ในความคิดเราว่า step ต่อไปเราจะต้องทำอะไรเราจะอยากลองทำของเราให้เสร็จก่อนถ้ามันไม่ได้จริงๆเราถึงจะเอาตรงนั้นอะมาคิดแล้วก็มาแก้ทำไป
แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับการมั่นใจในตัวเองเนี่ยครับคนต่อไปนะครับชื่อพี่เต๋า ขรึมๆหน่อยจะเงียบๆขรึม
ๆแรกๆก็ขรึมครับหลังๆก็เริ่มหลุดครับ
จะเป็นมือปราบกับพี่เกมมีความขัดกันตลอดตั้งแต่ปวชหนึ่งแล้ว
ตีกันประจำครับ
นอกเรื่องครับ
ชอบแอคอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ชอบไง ถ้าทำงานเสร็จอาจารย์ผมเสร็จแล้วผมส่งเลยได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอคนแรก
จะมีเด็กหน้าห้องหลังห้องครับก็ผมอยู่หลังห้องกันไอ้นี่ไอ้นี่มันอยู่
หน้าห้องคนเดียวครับผมว่าอืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอจบก่อน ต้องไปแย่หน่อย
คนต่อไปนะครับเรียกว่าพี่กลิ้ง โอ้พี่กิ้งก็ก็นิสัยดีครับ มีความเจ้าชู้นิด
ไม่ใช่ไม่เหลือ
ๆมีความเขาหน้าตาดีเนาะครับ
ไม่ครับ
ไม่จริงเขาจะแบบโดนสาวหลอกสายเปย์อารมณ์สายเปย์ครับหลอกให้โอนเงินวันละร้อยวันละสองร้อยวันละสุดท้ายก็ไม่มือก็ไม่ได้จับครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ
อันนี้ไม่จริงครับ
จริงดิ
จริง
จริงครับจริงครับจริง
ประสบการณ์ตรง
ครับ
ไม่อำครับ ผมไม่มีอำหรอกผมรู้เรื่องจริง
เอาละเอาละพวกนายไม่ธรรมดาแน่นอน ดูจากทรงแล้วมันแน่นอนครับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับถังแก๊สจะมาเป็นนวัตกรรมครับกลับเข้าที่เดิมครับขอชื่อก่อนขอชื่อเครื่องก่อนเลย
ฐานวัดปริมาณแก๊สหุงต้มอัจฉริยะครับ
เราอะไปร้านอาหาร เรากำลังสั่งอาหารอยู่เนี้ยแล้วแก๊สมันหมด
ถ้าเป็นร้านอาหารที่แบบเขามีลูกค้าเยอะอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะเสียรายได้ไปหลายร้อยหรือหลายพัน
เอ๊ะทำไมเราไม่ทำนวัตกรรมที่มาช่วยแบบไม่ต้องมารอตอนแก๊สหมด ให้แก๊สวิ่งมาส่งเลย
เราเลยทำเครื่องนี้มาให้ตอบโจทย์ตรงนี้
สำหรับวันนี้นะเรามาคุยเรื่องสิ่งประดิษฐ์กัน เราจะวัดไอตัวแก๊สเนี่ยเรามี concept ว่าจะวัดยังไง
เราจะใช้เป็นเหมือนแบบว่าตัว load cell ครับ เราจะลองใช้ load cell ในการชั่งน้ำหนักดู แล้วก็เอามาทำให้มันเป็นหลอด แอล อี ดี สิบ เลเวลเนี่ยครับ
แต่ครูว่าตัวคำว่าเอาวัดน้ำหนักอย่างเดียวมันน้อยไปนะ ลองลองเพิ่มเพิ่ม concept งานดีไหม มีอะไรใครเสนอดิว่าจะเพิ่ม concept อะไรได้บ้าง
ตรวจจับแก๊สไหมอาจารย์แบบเวลากันแก๊สรั่วก็ให้มันตัดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
เวลาเกิดแก๊สรั่วเนี่ยครับ เราจะมีวาล์วที่อยู่ข้างถัง เวลาเกิดแก๊สรั่ว วาล์วตัวนั้นจะปิดเองโดยอัตโนมัติ
เราจะเติมความว่าอาชียะแปลกใหม่อะไรไงให้กับตัวเครื่องเราได้มั่ง concept ของผมก็คือคำว่าอาชียะคือมันต้องทำงานในเครื่องเดียวกันทั้งหมด เอาเครื่องไปวางตึ้งใช้ได้เลย โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
ตัวเครื่องเนี่ยครับเราจะไม่เสียบปลั๊กเราจะใช้เป็นแบตเตอรี่ แล้วเราก็จะเอาแบตเตอรี่ตรงนี้มาเอาไว้บนแอปด้วย เพื่อให้รู้ว่าควรที่จะชาร์จเมื่อไหร่
เราเพิ่มระบบ ไอ โอ ที ดีไหมครับ
เวลาแก๊สจะหมดอย่างเงี้ยครับเราจะมีการแจ้งเตือนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ยี่สิบ แล้วก็ สิบ แล้วพอแจ้งเตือน สิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเราจะมี Google Map ส่งไปให้กับร้าน เพื่อให้ร้านนำแก๊สมาส่งได้ถูกที่
อ๋อเอออันนี้เป็นกูว่าดีนะ Google แบบเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ตอนนี้แอปพลิเคชันพวกนี้มันมีเยอะมากเลย
แก๊สรั่วก็คือแจ้งผ่านโทรศัพท์ส่งไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อืมในส่วนของรูปร่างมันอะเอาให้มันแบบกระทัดรัดน่าใช้ เวลาเราไปใช้กับตัวร้านอาหารจริงๆอะไม่ต้องดูแบบเทอะทะมากเนาะยกไปวางได้ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรานึกถึงประโยชน์ของคนใช้อะคือเขาไม่ใช่เป็นนักเทคโนโลยีแบบเรา เพราะฉะนั้นเขาคือชาวบ้านทั่วไปอะเวลาเขาเอาเครื่องไปใช้เอาคำนึงถึงการใช้ที่มันไม่ต้องยุ่งยากมาก
มันก็จะเป็นเหมือนว่านวัตกรรมใหม่ที่ถ้าเราทำขึ้นมาได้เราสามารถนำไปจดได้แล้วเราจะเป็นคนแรกที่ทำเครื่องนี้ แล้วถ้าใครสนใจเขาอาจจะเอานำไปแบบว่าพัฒนาต่อคิดค้นต่อเพื่อให้มันปลอดภัยยิ่งขึ้น ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น
concept ดีมากเลยนะครูว่าโอเคเลยไอ้ที่คนคิด concept มาเยอะๆเนี่ยคิดว่าทำได้เหรอแล้วจะทำยังไงไหนลองเล่าดิจะทำยังไง
อ่ะตัดสินใจได้เรียบร้อยแล้วจำลองกันแล้วว่าเดี๋ยวจะทำเครื่องเนี้ยขั้นตอนแรกเลย ในการเริ่มต้นลงมือทำเริ่มจากอะไรก่อนครับ
ผมหาข้อมูลก่อนเลยว่าเครื่องต้องใช้อะไรบ้างให้เกมครับออกแบบออกแบบในแอปอะไรนะเกม
SketchUp ครับ
ฐานแก๊สต้องหน้าตายังไงจะเป็นทรงยังไง
ทำเป็นออกแบบสามมิติครับ
เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะเนี่ยยื่นออกมาข้างหน้า
อ่า ข้างหน้าตรงนี้
ใช่แล้วก็ยกสูงขึ้นหน่อยดูหน่อยดิ
โอเค รีบอีกครับมึงอะไอตัวฐานนี่เอาให้มันลอยใช่ไหมแล้วขาอยู่ข้างล่าง
ช้าว่ะ ให้เป็นรอยมีขาสี่ขา
สามได้ปะ
อย่าตลกเช้าอ่ะเร็วๆดิ
โปรแกรมเป็นอะไรวะเนี่ยโปรแกรมรวนแล้วไอ้เต๋า
ใช่เปล่าเป็นจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
พวกนั้นมานั่งขำเราแล้ว
ปล่อยมันเดี๋ยวก็นั่งเครียดตอนวันหลังๆอะ แรกๆนั่งเล่นหลังๆทำไง
เออทำเถอะอย่าพูดเยอะ
ก็มันทำไม่ได้
อย่างแผงวงจรทั้งหลายนะครับใช้แผงวงจรอะไรเอ่ย
เราจะใช้เป็นตัว Arduino ครับ เขียนให้กับพวกบอร์ด controller ก็คือจะมี อี เอส พี สามสิบสอง บอร์ด Mega พวกแบบไซเรนเนี้ยครับ แจ้งเตือนเวลาแบบว่าแก๊สรั่ว
การสร้างวงจรคือเราก็เลือกอุปกรณ์มาก่อนเอาอุปกรณ์มาแล้วก็เราก็ออกแบบลายปริ้นโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ
ตอนนี้กำลังเขียนโค้ดอ่านค่าจาก load cell อยู่ครับ แล้วก็กำลังเอาน้ำหนักที่เราเอามาจากถังแก๊สอย่างเงี้ยครับ เขียนเป็นให้แบบหลอด แอล อี ดี ติด
แล้วแล้วกิ้งทำไรกิ้ง
เอ่อกำลังช่วยเพื่อนดูโปรแกรมครับ
ให้กำลังใจ
ใช่ครับ
นี่ก็ได้หรอ
ลองจำลองการทำงาน load cell ครับจำลองการใช้
ก็คือต้องทำไปพร้อมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าผมเป็นฝ่ายซ่อมทำอะไรอย่างนี้ผมก็ต้องช่วยครับช่วยดูโค้ดด้วยแล้วก็มาทำนี้ด้วยแล้วก็มา
ใช่ครับ
calibrate กันทั้งสองฝ่ายเพื่อให้ค่ามันตรงครับ
คือเวลาเราจะทำโค้ดเนี่ยครับเราต้องเอาน้ำหนักจริงมาใช้ด้วยเพื่อที่ว่าเวลาเรา calibrate น้ำหนักน้ำหนักมันจะได้ตรงตามที่เราต้องการอาจจะผิดพลาดแต่ผิดพลาดแค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง อะไรประมาณนี้ครับเพื่อความผิดพลาดมันน้อยที่สุดแล้วด้วยความที่ว่าเรามีประมาณสองบอร์ดเราจะเอาบอร์ดหนึ่งไว้คอยรับผลอ่านผลแล้วอีกบอร์ดหนึ่งเอาไว้แปลงเป็น แอล อี ดี ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็เอาวงจรไปประกอบกับคอมพิวเตอร์เพื่อเขียนโปรแกรมสั่งการ แล้วทีนี้ไอตัวตัวค่าเนี้ยเราเราลองปรับดูให้มันความละเอียดมากกว่านี้ได้ไหมเพราะว่าเราต้องการให้ error น้อยที่สุดไงเดี๋ยวลองเอาเทียบกับ load cell ที่อ่านจริงอะนะ
ครับ
ลองดูว่าเราลองดูค่าเนี่ย
เกี่ยวกับงานเนี่ยครับเขาจะเป็นคนที่จริงจังมากถ้าอันไหนที่เขาไม่เอาคือเขาไม่เอาจริงๆเราจะเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้เลย
ไอตัวนี้อีกค่าศูนย์จุดเนี่ยให้ลดค่า ศูนย์จุดศูนย์สามห้า เนี่ยให้ลดลงไปอีกดูเพื่อลดความ
ได้ครับ
error เนาะ
ได้ครับได้
อ่ะแล้วส่วนวงจรติดปัญหาอะไรไหม
ยังไม่มีปัญหาครับตอนนี้ลองประกอบ load cell ครับเข้ากับบอร์ดดูก่อน
อ๋อโอเค
เราช่างอิเล็กอะแล้วแล้วเราจะเชื่อมไอ้ตัวโครงสร้างของมันได้ไงครับ
ของแผนกเราประสานกับแผนกช่างกลโรงงานเรามีเครื่อง ซี เอ็น ซี เรามีเครื่องตัดที่สามารถตัดเองได้ขึ้นรูปได้เองเลยนะครับเรื่องตัดสแตนเลสแล้วก็ไปใช้ของช่างเชื่อมให้เขาช่างเชื่อมเขาช่วยเพราะว่าบางทีเครื่องมือในการตัดอย่างเงี้ยครับเราไม่มีช่างอิเล็กเราก็ประสานกับเด็กช่างกลโรงงานหรืออาจารย์ให้ช่วยทำดำเนินการในส่วนของตรงนี้ให้
ถังแก๊สเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีความแข็งแกร่งครับมีความปลอดภัยในการใช้งานสูงก็จริงแต่ก็มีจุดอ่อนอยู่ไม่น้อยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากบ้านบึ้มอย่าทำสิ่งนี้ครับหนึ่งอย่าวางถังเอียงหรือว่าวางนอนเด็ดขาด เพราะการวางถังนอนเนี่ยทำให้แก๊สไหลมาท่วมที่วาล์วถังครับซึ่งตัววาล์วนอกจากจะใช้เปิดแล้วยังทำหน้าที่ควบคุมแรงดันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันล้มหรือว่ากลิ้งลื่นไถลขึ้นมาเนี่ยระหว่างใช้งานอยู่มีไฟพุ่งแน่นอนครับสองควรวางแก๊สให้อยู่ในจุดที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับเพราะกรณีที่มีการแก๊สรั่วออกมาจากสายหรือตัวถังเนี่ยแก๊สที่รั่วออกมาจะสะสมอยู่ในบ้านหรือว่าครัวของเราที่ไม่ได้มีอากาศถ่ายเทพัดพาได้สะดวกครับสามครับอย่าวางถังแก๊สตากแดดเนื่องจากความร้อนมีผลทำให้ก๊าซ แอล พี จี ที่อยู่ด้านในเนี่ยทำปฏิกิริยากับอุณหภูมิจนเกิดแรงดันภายใน แก๊สอาจจะพุ่งออกจากถังไปติดไฟได้ครับเพราะฉะนั้นระวังไว้ก่อนอยู่ในที่ร่มหาอะไรมาบังแดดสี่สุดท้ายอย่าไปกลิ้งถังครับจำไว้ว่าทุกครั้งที่เคลื่อนย้ายถังต้องพยายามให้ถังอยู่ในแนวตั้งตลอดเวลาครับอย่าวางนอนแล้วก็กลิ้งเด็ดขาดเพราะว่าแรงกระแทกเนี่ยอาจทำให้เกิดการเสียหายส่งผลให้เกิดแรงระเบิดออกมาได้ครับ เอาละครับหลังจากที่รวบรวมทั้งกำลังและความคิดนะครับหล่อหลอมออกมาเป็นไอเดียแล้วว่าเราจะทำแบบนี้แหละจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างจะมีการชั่งน้ำหนักมีเซ็นเซอร์วัดมาถึงขั้นตอนนี้สำคัญมากจริงๆสำคัญทุกขั้นตอนครับประกอบร่างมันยังไงเริ่มยังไง
การประกอบครับ ทำได้ทำได้เลยครับ
ตอนนี้กำลังยึดน็อตบอร์ดกับแผงข้างล่างอยู่ครับ อันนี้คือจะเป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ครับ จะเป็นบอร์ดที่รับ input เข้ามาทั้งหมดทั้ง load cell แก๊สหรือจะวัดแบตเราจะเอามาอยู่ในนี้ ส่วนอีกตัวนึงจะเป็นบอร์ด Mega บอร์ดเนี่ยครับเราจะเอามาแปลงสัญญาณที่จ่ายออกมาให้เป็น แอล อี ดี สิบ หลอด ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตจะเป็นแบต สิบสอง โวลต์ แล้วเราก็จะมีเป็นไซเรนที่เวลาเกิดแบบว่าแก๊สรั่วก็จะแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนการ alarm ในเกิดเหมือนไฟไหม้เกิดเหตุอะไรเงี้ยครับเราจะมีการแจ้งเตือน
ตัวนี้คือตัว load cell ที่จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ เราวางน้ำหนักครับ มันจะกดมาอย่างนี้ แล้วก็คือตัว load cell ครับ มันจะเหมือนหลักการหัก แล้วพอเวลามันเกิดการหักเนี่ยครับ น้ำหนักหรือค่าที่ออกมาจาก load cell ก็จะออกมา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วที่เอาไว้เปิดปิดแก๊สเวลาเกิดการแก๊สรั่ว ถ้าแก๊สรั่วมันก็คือมันก็จะปิดมาอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่มีแก๊สรั่วก็จะเปิดอยู่แบบนี้ แล้วเราก็กำลังจะทดสอบผ่านแอปพลิเคชัน ก็คือเราจะเปิดปิดวาล์วผ่านแอปพลิเคชันเลย อันนี้จะเป็นเปิดครับ แล้วนี่ก็จะเป็นปิด อันนี้จะปิด ก็คือเหมือนเวลาแบบว่าเราออกไปข้างนอกแล้วเราลืมปิดถังแก๊สเนี่ยครับ เราสามารถเปิดปิดผ่านวาล์วได้ เป็นการป้องกันอีกอย่างหนึ่ง
เอาแล้วต้องสาธิตขั้นตอนแล้ว
ก็คือเครื่องครับจะถูกวางอยู่แบบนี้ แล้ววิธีการใช้ก็คือเราเพียงแค่ยกถังแก๊สเนี่ยครับวางลงไปแค่นั้นอย่างเดียวครับ แล้วที่เหลือก็คือจะเป็นไปตามระบบที่เราตั้งเอาไว้เลย
อ่ะมาดูซิว่าเครื่องจะวัดน้ำหนักได้ไหม
นี่ครับ
เช็ค
อันนี้จะเหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือจะมีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ แอล อี ดี บอกที่ตัวโทรศัพท์ด้วยตัวแอปพลิเคชัน ว่าตอนนี้แก๊สเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้ครับที่เป็นขีดแดงๆก็คือตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ว่าเราจะสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่แล้วควรที่จะชาร์จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
นี่ครับนี่คือการทดสอบนะครับถ้ามีปริมาณแก๊สรั่ว
จำลองแก๊สรั่วครับ
แล้วก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์ด้วยครับถ้าแก๊สรั่วถ้าเกิดเหลือขีดเดียวครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แอล อี ดี จะกระพริบครับแล้วก็ส่งไลน์มาหาตัวเราเองก่อนว่าแบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะส่ง Google Map ให้ทางร้านครับนี่ครับก็จะส่งเป็น location
จะส่งเป็น Google Map มา เดี๋ยวต่อไปเราก็ลองเอาไปให้ร้านป้าที่ร้านอาหารตามสั่งลองใช้ดูนะครับ
ตอนแรกฟังอ่ะเหมือนจะแบบไม่ได้มีอะไรก็เครื่องที่จะมันไม่เอาชั่งน้ำหนักถังแก๊สจริงๆแล้วโอ้โหดูฮะวงจรข้างในมันถูกคิดมาเป็นอย่างดีนะครับมันสามารถมีเซ็นเซอร์ที่จับน้ำหนักได้แล้วก็มีทั้งเครื่องตรวจจับเรื่องความปลอดภัยอีกเอาไปไปที่ร้านข้าวไหมหิวหิวเลย
สวัสดีครับวันนี้ผม
สวัสดีค่ะ
มีเครื่องฐานวัดปริมาณแก๊สหุงต้มอัจฉริยะมาให้ทดลองใช้ครับหลักการทำงานนะครับคือเราจะเอาถังแก๊สนะครับวางไว้ข้างบนจะมีเป็น แอล อี ดี สิบ เลเวลจะบอกเป็นปริมาณของแก๊สที่อยู่ในถังเนี้ยครับเวลาใกล้หมดเนี้ยครับเราจะได้รู้แล้วก็จะมีผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ไลน์ ด้วยที่ว่าให้ทางร้านแก๊สเอาแก๊สมาส่งเราได้ทันแทนที่เราจะต้องโทรสั่งอะไรเงี้ยครับขั้นตอนใช้งานคือเราแค่เอาถังแก๊สเนี้ยครับวางไว้ข้างบนแค่นั้นคือจบเลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับแก๊สตอนนี้ก็คือจะมี แอล อี ดี ติดสองดวงก็คือจะเหลือปริมาณแก๊สในถังคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือถังเนี้ยครับก็ใกล้จะหมดแล้วก็ควรที่จะเตรียมสั่งซื้อมาใหม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
เดือนเดือนหนึ่งใช้แก๊สเยอะไหมครับ
ประมาณสามถัง
อ่าแล้วปกติเวลาแก๊สหมดเนี่ยเราทำยังไงก่อน
สั่ง โทรสั่งค่ะ
เครื่องนี้ช่วยอะไรได้บ้าง
หนึ่งอย่างน้อยคือให้รู้ว่าปริมาณแก๊สที่เหลือว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะตอนนี้เราได้มีเวลาเตรียมตัวทันที่ว่าจะสั่งแก๊สแล้วก็มีระบบตัดเวลาที่แก๊สรั่วใช้ได้นะคะดีนะคะปลอดภัยค่ะ
ถ้ามีใช้กันแบบหลายร้านเลยจะดีไหมครับ
ก็ทุกอย่างก็ทำงานได้รวดเร็วขึ้นค่ะ
ได้ทั้งการจัดการการเตรียมตัวล่วงหน้าได้ทั้งเรื่องของความปลอดภัยอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แบบชัดเจนต่อชุมชนครับผม
โอ้โหโอเคมากเราไปทดลองใช้กับร้านจริงแล้วร้านโอเคมากในเรื่องของหน้าตาคือไม่ใหญ่จนเทอะทะจนเกินไปแล้วก็สวยงามแล้วส่วนของร้านแก๊สก็ไม่ต้องรอให้รับโทรศัพท์การส่งนะครับวิ่งไปส่งได้เลยเราทดลองทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งส่วนของร้านอาหารและก็ร้านแก๊สด้วย
ก็เป็นไปตามที่เราคิดครับว่าเราอยากให้มันทำงานแบบไหนตอนเราใช้มันก็ทำงานแบบนั้นครบเป๊ะไม่มีอะไรผิดพลาดก็แค่ยกถังแก๊สวางข้างบนไว้เลยแล้วที่เหลือก็จะเป็นส่วนของระบบจะดำเนินการต่อเอง
รู้สึกแบบภูมิใจครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยทำมา ผมทำมาตั้งแต่เปิดเทอมตอนนี้ปิดเทอมแล้วครับเปิดเทอมทำมาเทอมหนึ่งระยะเวลาครับก็ภูมิใจ
เราลงแรงเสียเวลากับเครื่องนี้มามากแล้วพอมันประสบผลสำเร็จเงี้ยครับเราก็จะภูมิใจกับสิ่งที่เราทำมา
ได้ประสบการณ์ที่ไปแข่งมาที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ประสบการณ์มาเยอะคำติชมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาแก้ไขกันกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ดีใจครับทำมาก็อยู่จนดึกก็เครียดครับพอมันสำเร็จก็สบายใจ
ชอบครับชอบมาทำโปรเจกต์อะไรพวกนี้ครับเพราะไม่ค่อยได้เรียนครับ
เฮฮาเฮฮาอาจารย์ครับอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับที่เด็กๆเนี่ยทำผลงานออกมาจนสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ครับ
ภูมิใจมากครับสิ่งที่เราสอนเข้าไปเขาสามารถเอาสร้างเป็นนวัตกรรมสร้างเป็นผลงานให้กับชุมชนให้กับผู้ประกอบการได้ไปใช้ประโยชน์ได้จริงวิชาที่เราเริ่มเรียนสอนเข้าไปมีประโยชน์นี่ก็มีความภาคภูมิใจของครูแล้วครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ครับเลี้ยงข้าวอะไรอย่างนี้ครับใจดีครับสบายสบายไม่เครียดมากครับแต่เขาก็มีแบบเรื่องงานเงี้ยครับเขาจะผิดไม่ได้เลยครับต้องเป๊ะตลอดครับแค่นี้พอครับ
ก็ขอบคุณครับเซอร์ไพรส์มากโทรมาแต่ก็นั่นแหละสนุกประสบการณ์ครับ
มันเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้แต่ เวลาผมเขียนโค้ดขอร้องอย่ามายืนกดดันผม <laughs> ขออย่างเดียวเลยหรือจะมายืนเท้าอย่างเงี้ยแล้วดูโค้ดผมเขียนไม่ได้เขียนไม่ไปเลยทีนี้
ใจดีครับสายเปย์คือผมบอกเขาไม่มีตังค์เขาโอนมาให้ผมนะครับค่าทำโปรเจกต์แล้วก็ค่าข้าวโอนให้หมดเลยครับ
บอกฉายาเข้าไป
ฉายาอาจารย์เต็มก็มีนะครับไม่มีบอกไม่พอเบิกครับ
ท่าไม้ตายของเรานะครับ วันนี้ไม่ทำวันหลังยังทันครับ
เนี่ยครับมันคือตัวอย่างของอาจารย์ที่เข้าใจเด็กๆ และก็เด็กๆที่เปิดใจให้กับอาจารย์แล้วพอมารวมตัวกันมาเจอกันเกิดเป็นนวัตกรรมที่ดีต่อยอดขึ้นมาเพื่อชุมชนครับเริ่มดูจากเรื่องใกล้ตัวก่อนเลยแล้วก็เอาสิ่งที่เรียนมาเนี่ยมาทำให้เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่มันไม่เคยมีมาก่อนชื่นชมมากๆเลยครับแล้ววันนี้ครับมีเรื่องราวของศิษย์เก่ารออยู่ครับ
เป็นพนักงานราชการครูอยู่วิทยาลัยเทคนิคนครนายกค่ะปฏิบัติหน้าที่สอนด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่อาชีวศึกษาจังหวัดนครนายกค่ะ
การหางานครับหางานทำยากไหมครับ
ต้องเท้าความแบบนี้ว่าในยุคสมัยของการเจริญเติบโตของเทคโนโลยีมันต่างกันซึ่งสมัยที่ตนเองเรียนนะคะยังเป็นอิเล็กทรอนิกส์เฉยๆยังไม่ได้มีอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมยังไม่ได้มีอะไรที่บูมมากนักเพราะฉะนั้นอิเล็กทรอนิกส์จึงเข้ากับงานทุกๆสายได้ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อตกแต่งโปรแกรมเมอร์เพราะนั้นจึงไปได้สายงานหลายสายงานจะไม่เฉพาะเจาะจงเหมือนสมัยนี้นะคะแต่ว่าสมัยนี้น้องๆรุ่นหลังๆมีความสามารถสูงในเรื่องของ ไอ ที เอ ไอ เขาก็จะมุ่งของเขาไปได้จะหางานง่ายมากเพราะว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์บูมที่สุดในประเทศไทยก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะรุ่นใหม่ๆทุกคนเลยให้เรามีความมานะอดทนเพราะว่าทุกสาขาวิชายากเท่ากันหมดเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ใจของเรานะคะถ้าใจของเราเนี่ยมุ่งที่จะชอบอิเล็กทรอนิกส์ชอบ เอ ไอ หรือว่าชอบโปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น พี แอล ซี การเขียนโปรแกรมธรรมดาเหมือนสมัยก่อนที่พัฒนาเป็น เอ ไอ ในปัจจุบันนี้ถ้าเราชอบมุ่งไปให้สุดค่ะแล้วไปให้ถึงค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับท่าไม้ตาย สวัสดีครับ